ลูกอภิชาตบุตร เทวดาส่งมาเกิด ใครมีลูกก็ต้องอยากได้ลูกดี อยากได้ลูกเป็นอภิชาตบุตร วันนี้เรามาดูกันว่าอภิชาตบุตรนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ ความเชื่อเรื่องการมีลูกนั้น พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ บุตรมี3ประเภท โดยบุตรในที่นี้หมายถึงทั้งลูกผู้ชายและลูกผู้หญิง คือ 1. อภิชาตบุตร คือลูกที่เกิดมาดีเลิศกว่าพ่อแม่ โดยยกพ่อแม่เป็นตัววัด เกิดมาเชิดชูวงตระกูล เกิดมาอุดหนุนค้ำจุนพ่อแม่ เป็นลูกที่ประเสริฐ ทำให้พ่อแม่ได้รับความสุขใจยิ่งนัก 2. อนุชาตบุตร คือลูกที่เกิดมาเสมอตัว คือไม่ดีไม่เลวกว่าพ่อแม่ ดีเสมอกับพ่อแม่ และไม่แย่ไปกว่าวงศกุล ไม่ทำให้พ่อแม่อับอาย ไม่ทำให้วงศกุลเสื่อมเสีย แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าเดิม บุตรที่มีคุณสมบัติเสมอด้วยบิดามารดานั่นเอง 3. อวชาตบุตร ลูกประเภทนี้เกิดมาเพื่อทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจอยู่ร่ำไป ตกต่ำถึงขีดสุด เกิดมาเป็นคนเลวต่ำกว่าพ่อแม่ แม้พ่อแม่ประพฤติตัวดีมีศีลธรรม แต่ลูกก็กลับเป็นคนไม่ดี ไม่สามารถฉุดรั้งให้ดีได้ ทำตัวเป็นปัญหาของครอบครัวและสังคม ลูกเช่นนี้ไม่มีใครอยากได้ มีแต่จะทำให้ครอบครัวมีปัญหาและตกต่ำ โดยลูกที่เป็นอภิชาตบุตรนั้นจะมีลักษณะดังนี้ 1. ส่วนใหญ่เลี้ยงยาก กินของแบบที่ลูกคนอื่นๆกินไม่ได้ ป่วยง่ายและอาจจะตายง่าย 2. มีนิสัยประหลาด บางเรื่องไม่ต้องสอน โดยเฉพาะเรื่องธรรมะสวดมนต์จะทำได้เอง รู้เอง และมีความคิดอ่านไม่เหมือนใครในหมู่พี่น้อง ฝักใฝ่ในธรรมะ 3. ลูกคนนี้เกิดมาแล้วจะทำให้พ่อแม่มีฐานะดีขึ้น แต่ยังไงก็ต้องมีเรื่องให้ห่วงเขาตลอด และถ้าโตขึ้น ค่าใช้จ่าย ค่าเรียนมากขึ้น รายได้พ่อแม่จะสูงขึ้นตาม ราวกับว่าฟ้าส่งเงินมาให้เลี้ยงเด็กคนนี้ 4. หากว่ามีการทุบตีหรือทำร้ายลูกคนนี้ พ่อแม่มักจะมีเรื่องซวยเกิดขึ้น เหมือนเตือนว่าบารมีเด็กมีเยอะ 5. อาจจะมีความลำบากในช่วงวัยรุ่น อาจต้องย้ายที่อยู่ที่เรียนมีปัญหาชีวิตพอประมาณ 6. พ่อแม่ของเด็กพวกนี้จะมีความอยากเข้าหาธรรมะ รักษาศีลและหันมาสวดมนต์ 7. จะเรียกร้องในสิ่งที่เด็กทั่วไปไม่เรียกร้อง และเมินเฉยต่อสิ่งที่เด็กทั่วไปเรียกร้อง เช่น โวยวายอยากได้หนังสือธรรมะแทนของเล่น เมื่อมีลูกแล้วจะเป็นมงคลหรืออัปมงคล ลูกดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูเอาใจใส่ของพ่อแม่เป็นสำคัญ การเตรียมความพร้อมให้ลูกตั้งแต่ก่อนที่จะคิดมีลูก และอบรมสั่งสอนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อลูก ให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี